หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็มี หอยเชอรี่ก็มี หอยเชอรี่มีเยอะแยะ อันนี้ป่าผักกระเฉดครับคุณผู้ชม ป่าผักกระเฉดในบ่อ ในสระน้ำข้างบ้านครับคุณผู้ชม กำลังออกยอดสวยงามเลยครับ นี่คือป่าผักกระเฉดน้ำ นี่ครับคุณผู้ชม หอยเชอรี่ก็มีเยอะแยะเลย ดูคุณผู้ชม หอยเชอรี่ ลอยละล่องเต็มพื้นผิวน้ำเลย นี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้มาเก็บผักบุ้งด้วย มาเก็บผักบุ้งด้วย เห็นหอยเชอรี่ไหมครับ เห็นหอยเชอรี่ไหม หอยเชอรี่ก็มีนะครับ เยอะแยะเลย ลอยละล่อง ตามพื้นผิวน้ำ นี่เป็นป่าผักกระเฉดนะครับคุณผู้ชม ป่าผักกระเฉด อยู่ในสระน้ำข้างบ้านครับคุณผู้ชม วันนี้พามาดูป่าผักกระเฉดข้างน้ำข้างบ้านครับ นี่ครับสระน้ำข้างบ้าน พาคุณผู้ชมมาเก็บยอดผักกระเฉดครับ มาดูผักกระเฉดแล้วก็เก็บผักบุ้ง วันนี้ไปเก็บผักบุ้งด้วยนะครับคุณผู้ชม เอาไปลวกกินกับน้ำพริกครับ เอาไปลวกกินกับน้ำพริก นี่รักคุณสมุนไพร Channel นี่ครับ วิถีบ้านๆครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ สวยงามมากเลย หอยเชอรี่ ขึ้นมาตามผิวน้ำนะครับ ขึ้นมาริมฝั่งครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับหอยเชอรี่ นี่ครับคุณผู้ชม หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ ลูกยังไม่โตครับ ตัวเขายังไม่โตครับ หอยเชอรี่ อยู่ตามฝั่งน้ำครับ อยู่ตามฝั่งน้ำครับคุณผู้ชม มาเก็บผักกระเฉดด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับ